เลิกแหละ เป็นเพราะวันพระใช่ไหม
นี่นะคะ วันนี้วันพระนะคะทุกคน
จะไม่ทำบุญแต่ดันทำบาป
ตบปาก
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะเราจะไปวันวิสาขบูชานะคะไปไปวัดนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับสาวมอไซค์โอ้ตื้อ
ทาน
โอ้โห
ทุกคนดูฝนตกเมื่อคืนอุ้ยแต่เมื่อคืนตกหนักมากแบบโคตรโคตรแบบโคตรของโคตรของโคตรหนักอ่ะ
โอ้ โอ้ แล้วแบบมาแต่ละรอบอ่ะสังกะสีน่ะอีแม่เอ้ยตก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 
โอ้ เขานอนบนบ้านอ่ะโอ้ยแล้วอู้เขาจับปลานั่นเลย เจอจับปลา
ไหนได้ไหม
ดื้อหรอกไม่ได้แล้ว
โอ้ยุงโอ้ยุงกินไข่ตัวอย่างใหญ่โอ้เลือดเลย
ไปเลย
มีกระดาษทิชชู่ไหมเนี่ย
ไม่มีรถ ไม่มี เราก็จะไปวัดกันนะคะหลังจากที่ผ่านงานมั่นมาหนึ่งเดือนชุดนี้นะคะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนก็คือเรายกแขนได้แค่นี้นะคะทุกคนดูว่ามันตึงแค่ไหนนะคะทุกคน
โอ้น้ำแบบเต็มอ่ะ
อ้วนแบบสุดๆเลย
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยอ่ะเขาฟ้าว
น้ำใหญ่มากเลยอ่ะ
เขาใส่เสื้อสีขาวไปวัดดูกางเกงขาด
ไม่เป็นไรสีอะไร
สงสารกางเกง
เข้างาน
ก็ได้
สงสารกางเกงอ่ะโอ้ยแพงด้วย ซื้อให้ก็เอาไปใช้เก็บงานนะคะ
เอาก็สื่อใส่เนาะไม่ได้สื่อใส่หิงบูซา โอ้ยเนาะ
โอ้ย ฉันนอนฉันนอนฝันทั้งคืนอยากได้ลงยาสีแดง สองบาท
อะไรก็เกินไป
ว่า มันสั่นนะ อุ้ยดูเปียกชุ่มฉ่ำเลยนะคะตกหนักมากพายุเข้า
หนึ่งอาทิตย์
งั้นรถไถจมตรงไหน
ฮะ
ไม่รู้
รถไถจม
รถไถใคร
แล้วถ่ายตะจง
อ๋อที่ว่าที่เน่งมาลากเมื่อวานนั่นเหรอ
อ้าวเมื่อวานแกมาล่าเหรอ
ไม่รู้เห็นแกเอาโซ่เอาโซ่ไปไหนจ๊ะ
เอาตัดไม้
อ่ะบอกดู
ไม่รู้อ่ะไอเหมียวมันมาถ่ายคลิป
ท่านส่งแมวดับสิ่งนะไม่ใช่
เหมียวบังเกอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เช้าที่สดใส เขาฟังจ๋า ฟังไปไหนคะ ตื่นยังลูก
อืม
โอ้
เปิดใจไม่เปิดนะ
อย่าเยี่ยวนะคะ
มันเยี่ยวใส่กางเกงดีกว่ามันเยี่ยวในที่นอน
เออไอโยเกิร์ตนอนเลิกนอนเยี่ยวยัง
นอนเยี่ยวดีวันนี้น่ะ
วันนี้นะคะเราก็ไปทำบุญเนื่องจากว่าเป็นวันอะไรนะลาหูอะไร
วัน
เยี่ยม
ค่ะบูชาแล้วก็ลาหูอมจันทร์เฮ้ยถูกไหม
วิสาขบูชา แล้วก็วันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวง
แล้วเขาบอกเขาบอกว่า
จัน จันจัน
ราศีพฤษภนะคะใครที่เกิดวันอาทิตย์ก็ให้อยู่บ้านนะคะ เรานี่แหละราศีพฤษภแล้วก็เกิดวันอาทิตย์ซะด้วย กับสาวเหมียวนะคะเหมียวเหมียวราศีพิจิก เกิดวันพฤหัสนะคะ ใครข้างหน้าเหมือนเยเปิ้ลเลย
ก็ยายเปิ้ลนั่นแหละใส่ผ้าถุงสีดำสีเขียว ตามสายซะเราเนี่ย
ไหนรถตกถนนตรงไหนพี่
เดี๋ยวตกถึงหน้า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวได้ข้อมือไม่เหมือนกันเดี๋ยวแย่งกันอีก
เดี๋ยวข้อมือไม่เหมือนกันเดี๋ยวแย่งกันอีก
เออ
ทีนี้ก็จะถึงวัดแล้วนะคะทุกคน
ต้มเงือบ
เรามาทำบุญนะคะ อีกเจ็ดวันก็จะเป็นวันเกิดเรานะคะ
อีเกตนี่ย้ำย้ำเพื่ออะไร
อีกเจ็ดวันก็จะเป็นวันเกิดเรา
ย้ำเพื่ออะไร <laughs> นนท์บอก
สองบาท ขอสองบาทหน่อย ขอสองบาท
สองบาทตอนติดตัว
เอาเงินที่ไหนซื้อโต
ไม่ติดตัวตอนนี้ไม่มี
ขอสองบาท ขอสองบาทหน่อยครับ
เอาไป
เอาเอา
เอาไป
เอามาใช้ห้าสิบพังพอตัวไม่ได้ลิงน้อยมีอยู่ไกลห้ามใส่เยอะ
เดี๋ยวขอซื้อตู้เซฟไว้นะดำ
ทำไม
ไม่เก็บของ
ขอสองบาทหน่อย
ตู้เซเว่นเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ดูในลาซาด้า
หกเจ็ดร้อยโอ้น้ำลายกระเด็นหกเจ็ดร้อย
คนเยอะมาก
ขอสองบาทเลยครับ
อาอยู่นี่ดินี่
ที่ไม่มีร่องเลยโต ที่ไม่มีท้องฉันโต
อ่ะโอนอ่ะ
อีไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กระทง
อ่ะโอนอ่ะ อ่ะโอน สองบาท
ไป
ขอสองบาท โอ้ยไม่ใช่สองบาทนี้
จอดตรงไหน นู่น
อ่ะ
จอดตรงไหน
จอดตรงเนี้ยข้างหน้าบันไดโบสถ์ขึ้นศาลา
โอ้ยบันไดใครจะไปจอด
จอดหลังรถนั่นไหมเอ๊ะ
นี่ไอ้ตรงข้างรถปิกอัพฝั่งโน้นน่ะ
จอดข้าง
ใครเอารถปิกอัพขึ้นไปข้างบนวะ
เอ้ยไปจอดฝั่งนี้ก็ได้มั้งซ้ายซ้าย
นี่จอดตรงนี้นี่
เออ
บันไดไม่ต้องจอด
เออเออนี่แหละ
เนี่ยตรงเนี้ยไป
จอดข้างรถนั้น
ดูอ่ะมันจะติดนั่นไง
ฝากรถนี้
ไม่เราก็จอดตรงหินนู่นไงจอดตรงหินหน่อยเนาะ
เออไปเออ
นู
เออตัวนากับตัวโต
จอดตรงเนี้ยมันจะจม
เชื่อเป็นรถดำบอกจะจม
เอามันลื่นเด้
น่ะยายเสียบแล้ว
เอา
จอดนี่แหละนี่พี่น้องจอดนี่ทุกที่เลย
ไหน
นี่อ่ะ ลงข้างล่างข้างหลังไม่ต้องหรอก
นี่แหละตรงนี้แหละ
มาวัดกะหาที่จอดง่ายอีหลีวะ
พี่ไม่เรื่องมากที่โจทย์เลย
เออ
โอ้ย
ขั้นแรกนี่เรื่องมากที่โจทย์
เออยังมากที่จอด สองบาท
ใส่แมสด้วย
เอาแมสด้วยค่ะ
ทำไมได้ค่ะ
นี่ดิ แมส ตาย
เดี๋ยวเราลงแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
พอแล้วครบแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วก็ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน อยู่กับคนงามนะคะคนงาม คนงามคนที่หนึ่งค่ะ คนที่สองยังไม่มา อ้วน เหรียญขึ้นไหม
ขึ้นวันละเหรียญอะ
ไหนดูหน่อย คือวันละเหรียญยังดีกว่าไม่ขึ้นนะ ทำต่อไป วันละสิบคลิป
โอ้ วันละสิบคลิป
<laughs>
แค่คลิปเดียวลงได้ก็บุญหัวเลย
อ่าทั้งหมดอ่ะ สู้อะได้ประมาณใคร
ถ่ายเอาคนเดียวไม่ให้เขาถ่ายโจ
เขากำลังขยันนะเขากำลังขยันนะ
ได้แหวนแล้วขยันเนาะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับแวนเลย เออนี่เยอะ
นั่นแหละ
กำลังขยันนะคะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะ